รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนแม่ลูกอีกแล้วในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์กับสารธรรมมีสไตล์ในรายการพุทธปัญญาภิรมย์ค่ะ
และวันนี้นะคะท่านเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงรายยังคงมีธรรมะน่าสนใจมาชวนให้พินิจกันต่อในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
และอันต่อมาก็คือเพื่อให้ได้ญาณทัศนะ อย่าง อันนี้ก็คือ เป็นระดับเขาเรียกว่า ระดับการปฏิบัติ การปฏิบัติถ้าเราปฏิบัติจริงจัง อย่างสมาธิภาวนาบางคนปฏิบัติเพื่อให้มีสติแต่ถ้าปฏิบัติจริงจังเนี่ย นักปฏิบัติ เขาก็จะปฏิบัติเพราะว่าการภาวนาเนี่ย มันเริ่มจากสมถะ ก็คืออุบายทำให้จิตสงบเมื่อเราจิตสงบปุ๊บ พอมันสงบสงบอารมณ์5อย่างก็จะเกิดขึ้น 1มีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคตา อันนี้เรียกว่าปฐมฌาน เมื่อใดก็ตาม ที่วิตก วิจารหายไปดับไป ทุติยฌานเกิดขึ้น เมื่อใดก็ตาม ที่ ปิติหายไป ดับไปเหลือแค่สุขกับเอกัคตาเป็นตติยฌานเมื่อใดก็ตามที่สุขหายไปเหลือแค่เอกัคตาอารมณ์เดียว แต่เมื่อใดก็ตาม พอมันเป็นฌานและโยมยกจิต ขึ้นสู่วิปัสสนา ฌานจะดับญาณก็จะเกิด ญาณคือการอย่างรู้ จะรู้เป็นลำดับลำดับลำดับ ที่เขาเรียกว่าโสรสญาณ ที่จริงโสรสญาณเนี่ยไม่ได้มีในพระไตรปิฎกนะโยมนะ แต่ว่าพระอรรถกถาจารย์ถอดออกมาจากวิสุทธิมรรค แล้วก็มาเรียงเป็นลำดับใหม่ มันก็มีญาณคือการอย่างรู้ พอมีสติเยอะขึ้นมันจะรู้เห็น ตามสภาวะ ที่มันแท้จริงก็คือมองเห็นธรรมนั่นแหละโยม เขาเรียกว่า อุบาย หรือ สิ่งที่จะทำให้เราเกิดปัญญาที่เรียกว่าโลกุตตระปัญญา แต่ว่า โลกุตตระปัญญาเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เนี่ยโยม ทำไมรู้ไหมโยมต้องมีญาณก่อนนะ ถ้าไม่มีญาณอะโลกุตตระปัญญาไม่เกิดขึ้น จะกลายเป็นโลกียะปัญญาทันที เพราะถ้าโยมดูในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อุทธปาธิญาณัง อุทธปาธิปัญญา อุทธปาธิวิชชา อุทธปาธิอโลโก อุทธปาธิญาณัง เมื่อไหร่ก็ตามที่ญาณเกิดขึ้น อุทธปาธิปัญญา ปัญญาก็จะเกิดขึ้น อุทธปาธิวิชชา ความรู้แจ้งก็จะเกิดขึ้น อุทธปาธิอโลโก ความสุข ความสะอาด ความใส ความขาวรอบก็จะบังเกิดขึ้น โยม มันต้องมีญาณก่อนนะ ถ้าไม่มีญาณมองไม่เห็นนะโยม เหมือนกับ ไม่มีแว่นน่ะ บางทีมองไม่เห็นนะโยม ญาณก็เหมือนแว่น ที่จะมาขยายให้โยมมองเห็นชัดขึ้น แล้วก็ ถ้า ญาณ อย่างญาณ16เนี่ย เอาครูบาจะอธิบาย สั้นๆนะโยมนะ เพราะว่าถ้าพูดถึง16ญาณนี้โยมคงจะนั่ง เกินเวลาแน่นอนเลย วันนี้มีเวลาจำกัด นะ อย่างเช่น ญาณอันแรก ก็คือ นามรูปปริเฉทญาณ โยม พอ โยมมีปัญญาที่เรียกว่าโลกุตตระเกิดขึ้น โยมก็จะเห็นรูปเห็นนาม เห็นก่อนนะโยม นามรูป ปริเฉทญาณเห็นรูปเห็นนาม เห็นมันก่อน อันไหนคือรูป อันไหนคือนาม อันนี้คือรูปนะ อันนี้คือนาม มีแต่ชื่ออากาศ แต่ไม่มีรูป เห็นหรือเปล่า อันนี้คือสังขาร ร่างกาย ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ เนี่ยคือมองเห็น รูปเห็นนาม อันต่อมา ก็คือนามรูปปัจจัยปฏิฆาญาณ เมื่อโยมเห็นรูปแล้ว โยมสามารถแยกรูปแยกนามออกมาได้ โยม เห็นปุ๊บแยกเลยนะ อันนี้คือรูป อันนี้คือนาม เหมือนที่ครูบาบอกเมื่อกี้ 3 สัมมาสนญาณ เมื่อแยกรูปแยกนามเสร็จแล้ว โยมสามารถสัมผัสมันได้ อันนี้คือรูป อันนี้คือนาม หลังจากนั้นญาณก็จะเกิดขึ้นลำดับตั้งแต่ อุทัพพยญาณ เห็นการเกิดดับ ภังคญาณ ภยญาณ อาทีวนญาณ นิพพิทาญาณ แล้วก็ไปเป็นลำดับลำดับไปถึงญาณที่13เรียกว่าโคตรภูญาณเคยได้ยินไหม โคตรภูญาณ ญาณข้ามโคตร จะข้ามยังไงข้ามโคตรเนี่ย ข้ามจาก ปุถุชนเนี่ยเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่โสดาสกิทาคาอนาคาจนถึงอรหันต์ แล้วก็ ญาณที่14มัคคญาณญาณที่15พระญาณ ญาณที่16ปัจจเวกขณญาณ เป็นญาณที่พุทธเจ้าเข้าพระนิพพานนะโยม อันนี้คือ ญาณ ทัศนะได้เกิดขึ้น และอันต่อมา ข้อ4ก็คือเพื่อทำกิเลสให้สิ้น เมื่อโยมเนี่ยมีสติ เกิดขึ้นโยม สติที่มั่นคง เราก็สามารถทำความสะอาดจิตใจของเราให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส อะไรที่มันผ่องใสถ้ามันสะอาดมันบริสุทธิ์ อะไรเข้ามาเราก็จะมองเห็น เหมือนสระว่ายน้ำที่ใส โยมก็จะเห็นว่ามีอะไรอยู่ข้างใต้ โยมก็สามารถที่จะจับมันออกมาได้ มีกิเลสนะมีตัณหานะมีอุปทานมีอวิชชามีมิจฉาทิฏฐิ มีสิ่งไม่ดีอยู่ในใจนะ พยายามเอามันออกมา อย่างนี้เป็นต้น จับมันออก ก็ทำให้จิตผ่องใสจิตใจเบิกบานลดละความโลภความโกรธความหลงกิเลสตัณหาอุปทานวิชามิจฉาทิฏฐิสิ่งไม่ดีก็จะ บรรเทาเบาบางออกจากใจของโยมอย่างนี้เป็นต้น แล้วที่สำคัญ การ ภาวนา ก็สามารถทำให้เรามีสติ ที่มันมั่นคง แล้วก็ สามารถทำให้เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และที่สำคัญ จนถึงพร้อมทุกขณะจิต การเจริญสติเนี่ย โยมจะต้องใช้ทุกเวลาแม้แต่ทางโลกโยมก็ต้องใช้เนี่ยดำเนินทางโลกเนี่ย โยมต้องใช้ไหม โยมต้องมีสติไหมทำงานต้องใช้สติไหม ดำเนินชีวิตใช้สติไหมจะประกอบอะไรก็ต้องใช้สตินี่คือทางโลกแม้แต่ทางธรรมก็เหมือนกันโยม ทางธรรมก็ต้องใช้สติ สติ ก็ ถ้ามันละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นแม้แต่ ตอนที่จะตาย ก็ต้องใช้สตินะโยม เห็นหรือเปล่า ยกตัวอย่างขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนกันโยม โยมก็เหมือนกัน ถ้าโยมมีสติมั่นคงนะโยม ตอนตาย โยมก็จะมีสติ พอมันมีสติปุ๊บตายมันก็สงบ เพราะทำไมรู้ไหม มันคิดถึงสิ่งดีๆได้ คิดถึงบุญคิดถึงกุศล ทำจิตให้เบิกบานทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้ว่างได้ แต่ว่า ถ้าโยม ไม่มีสติโยม โยม ไม่สามารถที่จะ บังคับจิตให้มันผ่องใสบังคับใจให้มันเบิกบาน เราคิดในเรื่องดีๆได้คิดถึงบุญคิดถึงกุศล บางทีมันคิดไม่ได้ มันทำไม่ได้ เพราะเราไม่มีสติไงโยม ยิ่ง ถึงตอนนั้นมาถึงนะโยม เราไม่สามารถบังคับได้ มันเหมือนกับธาตุไฟจะแตกอะบางทีโอ้โหเราไม่สามารถที่จะรวมสติมารวมนะมาพุทโธพุทโธนะ มันยากมาก เพราะทำไมรู้ไหมบางคนไม่ได้ฝึกสติ มาตั้งแต่เริ่มมานั่งให้พุทโธพุทโธมันจะพุทโธอะไรโยม จากพุทโธก็เป็นพฤหัสโธศุกร์โธเสาร์โธ บางทีโธทั้งสัปดาห์โยม เราบอกคิดถึงองค์พระนะ วัดไม่เคยเข้าโยม จะคิดถึงพระองค์ไหนอ่ะ พระอภัยมณีพอได้โยม เพราะว่าทำไมรู้ไหมคิดถึงองค์พระคิดถึงไหนคิดถึงบุญสิอ๋อบุญ กูทำอะไรไปบ้างบุญกูไม่มีเลยมีแต่บาป และอีกอย่างหนึ่งนะโยม คนบุญจะมีบุญนำพาไป เขาเรียกญาติบุญ โยมอยากเจอคนบุญนะไปไหน ไปที่ มีงานบุญ ครูบาไปวัดโน้นก็เจอโยมคนนี้ไปอีกที่หนึ่งอ้าวโยมก็มา ครูบามาอีสานเอ้าเจอโยมกลุ่มเดิม อ๋ออันนี้เป็นสายบุญ มีบุญที่ไหนเจอที่นั่น เหมือนกันคนบาปก็จะไปเจอกันที่บาป สายบันเทิงก็เจอกันที่บันเทิงนะโยม สายอโคจรก็จะเจอที่อโคจร ถ้าจิตโยมเป็นบุญนะโยม มันจะไปรวมที่บุญอย่างเดียว เพราะว่ามรรคมีองค์แปด เริ่มจากอะไรรู้ไหม โยม สัมมาทิฏฐิ ทิฏฐิคืออะไร ทิฏฐิคืออะไร ความเห็น โยมจะรู้ได้ไงว่าโยมเห็นชอบ ความเห็นก็คือจิต จิตที่มันจะ เห็นชอบได้มันต้องประกอบด้วยกุศล ทำไมเขาต้องให้โยมให้ทานรักษาศีลภาวนาเพื่อสร้างกุศลให้จิตบ่อยๆ เข้าใจหรือเปล่า จิตมันก็จะไม่มีแต่กุศลพอจิตมันมีกุศลปุ๊บ สัมมาสังกัปโป เดี๋ยวสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป โยมคิด จิตมันเป็นกุศลปุ๊บคิดมันก็เป็น กุศล สัมมาวาจา พูดมันก็เป็นกุศล สัมมา กัมมันโต มีการกระทำก็ กระทำที่เป็นกุศลสัมมาอาชีโวประกอบอาชีพ ที่สุจริตสัมมาวายโมก็มีความพยายามในการทำความดี ทำประโยชน์ สัมมาสติเกิดสัมมาสมาธิเกิด โยม จิต ไม่เป็นกุศล จิตไม่เป็นกุศลนะโยม คิดไม่เป็นกุศล พูด ไม่เป็นกุศล ไปทำอะไรก็ไม่เป็นกุศล ไปประกอบอาชีพก็อาชีพไม่สุจริต เขามีอาชีพสุจริตเยอะแยะกูก็จะคิดถึงอาชีพที่ไม่สุจริตนั่นแหละ ใช่ไหมโยม แล้วก็มีความพยายามก็พยายาม ไปในทางไม่ดี สัมมาสติเกิดไหมไม่เกิดมิจฉาสติ มิจฉาสมาธิกูมีสมาธิก็เอาสมาธินั้นไปจดจ่ออย่างอื่น พยายามทำแต่สิ่งไม่ดีคิดแต่สิ่งไม่ดี ไปวางแผนทำอะไรไม่ดี อย่างนี้เป็นต้น อันเนี้ยมันเริ่มจาก จิตที่เป็นกุศลนะโยมนะ โยมถ้าจิตโยมเป็นกุศลนะโยม มันจะ เรียงตามลำดับไปตามที่ครูบาบอกเหมือนเรากัดกระดุมถ้าเรากัดกระดุมเม็ดแรก ถูกก่อนนะโยมมันก็จะถูกหมดถ้ากัดกระดุมเม็ดแรกผิดมันจะผิดหมดเลยโยม โยมลองคิดนะ มีคนถวายทอง100 โลไปสร้างยอดเจดีย์ คนจิตเป็นกุศล สาธุ ทำไมจิตเป็นกุศลคิดเป็นกุศลพูดเป็นกุศลทำเป็นกุศล โหเกิดมาเราไม่เคยถวายทองเลย100 โลสาธุอนุโมทนาเอาบุญกับเขา ไอ้จิตเป็นกุศล คนคิดอกุศล เฮ้ย ทำไปทำไมเสียดายทองตั้ง100 โลเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เห็นหรือเปล่าเพราะว่าจิต ไม่เป็นกุศล คิด ไม่เป็นกุศล พูดไม่เป็นกุศล เอางานง่ายๆโยมมีงานงานเดียวเขาบวงสรวง บวงสรวงปุ๊บมีพายุ ฝนตกฟ้าร้อง คนจิตกุศล โอ้โห พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มากเทวดาอนุโมทนามาหมดดินน้ำลมไฟสาธุ เทวดารับรู้ เห็นหรือเปล่าคิดในทางดีแล้วโยม แต่ถ้าคนจิตไม่เป็นกุศล เฮ้ยมันอาเพศมันอาถรรพ์เห็นหรือเปล่าเทวดาลงโทษมีทั้งลมทั้งฝนทั้งฟ้า ดีไม่ผ่ากลางพิธีอีกเห็นหรือเปล่า จากเรื่องเดียวกัน เห็นหรือเปล่าโยมจะมองด้านไหน เข้าใจหรือเปล่า ดังนั้น โยม ใจนะโยม รักษาให้ดี จิตที่เป็นกุศลดังนั้นมันให้ทาน มันรักษาศีล มันเจริญสมาธิเมตตาภาวนา ถ้าโยมทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆจิตโยมก็จะสะอาดสว่างสงบผ่องใส อุทปาธิอาโลโกความสุขความสะอาดความสว่างความใสความขาวรอบ ก็จะบังเกิดขึ้นอันนี้แหละคือเรียกว่า บุญ เข้าใจไหม บุญ เป็นบ่อเกิดแห่งความสุขบุญเป็นบ่อเกิดแห่งความเจริญ บุญเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จทั้งปัจจุบัน และอนาคต จนถึงพระนิพพานนะโยมนะ ดังนั้น ญาติโยมท่านไหนมีโอกาสนะถ้าโยมไม่ได้ให้ทานโยมก็รักษาศีลถ้าโยมไม่ได้รักษาศีลก็มาภาวนาแต่ว่าถ้าจะให้ดีก็ทำครบ3อย่าง พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนบันได3ขั้นที่โยมจะต้อง เดิน ให้ครบ3ขั้น ถ้าโยมเดินขั้นเดียวนะ โยมก็ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ บันได3ขั้นเนี่ย โยมต้องเดินให้ครบ ทำไมรู้ไหม ทานเป็นปัจจัยให้ถึง สวรรค์ โยมจะทำบุญเยอะแยะมากมายอะไรก็ตามถวายทองถวายเงินถวายทรัพย์สมบัติอัญมณีรัตนชาติโยม พาโยมไปได้แค่สวรรค์แค่นั้น ศีล เป็นปัจจัยทำให้ถึงสวรรค์กับพรหมโลก ทำให้เป็นปัจจัยให้ถึงสวรรค์กับพรหมโลก โยม ไม่ถึงนิพพานนะศีลเนี่ย ทำไมรู้ไหม เพราะว่า โยมรักษาศีลขนาดไหนก็ตาม ศีลห้าก็ถึงสวรรค์ศีลแปดก็ถึงพรหม การภาวนาเนี่ยถ้าโยมภาวนา การภาวนาเนี่ยสามารถทำเป็นปัจจัยทำให้โยมนะไปถึงนิพพานได้ แต่ว่า ถ้าโยมภาวนาอย่างเดียว โยม เป็นคนตนีทีเหนียวมีแต่ความโลภไปนิพพานไหม ไม่ โยมภาวนาอย่างเดียวแต่ศีลไม่บริสุทธิ์ จะไปพระนิพพานได้ไหม ไม่ได้โยมเห็นหรือเปล่า มันก็เลยเป็นบันไดสามขั้น อย่างน้อยต้องรู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลเจริญจิตตภาวนา ชำระกายวาจาจิตใจให้บริสุทธิ์เดินตามบันไดสามขั้นบ่อยๆสามขั้นบ่อยๆ ลดละเลิกปล่อยวางวางเป็นก็วางเป็นวางไม่เป็นก็วางไม่เป็นให้สำคัญเจริญสติบ่อยๆด้วยการภาวนา นะโยมนะ อย่างครูบาเนี่ยตามดูรู้ทันแล้วก็วางตามดูรู้ทันแล้วก็วางวางปุ๊บก็วางวางปุ๊บก็ว่างครูบาเลยยิ้มได้กับทุกสิ่งหัวเราะได้กับทุกอย่างอะไรเกิดขึ้นครูบายิ้ม หัวเราะ ได้ทุกวัน ฝนจะตกฟ้าร้องแดดจะออกครูบามีความสุขกับปัจจุบันขณะ แล้วก็ครูบาเดินด้วยสตินะโยมนะวันนี้ก็อนุโมทนา กับทุกท่านทุกคนบุญใดกุศลใดที่ท่านทั้งหลายได้กับทำได้บำเพ็ญสร้างไว้แล้ว ก็ขอบุญอันนั้นจงเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำท่านทั้งหลาย ให้ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคปัญหาการงานการเงินการดำเนินชีวิตสิ่งไม่ดีทั้งหลายทุกโศกโรคภัยขอแม่ลายหายสิ้นไปตั้งแต่วันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายมีสติมีปัญญามีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทั้งทางโลกทางธรรม จนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพานวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ไว้ณโอกาสนี้ทีคายุโกอายุวัณโณสุขังพลัง
เชื่อว่าน่าจะทำให้ทุกท่านเห็นถึงความสำคัญของการภาวนาได้ชัดเจนขึ้นนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝาก ไปติดตามกันเลยดีกว่าค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
ธรรมาภิวัฒน์วันนี้ปรางรัตน์มีสารธรรมเตือนใจว่าชีวิตมีค่ามากกว่าที่คิด ว่าแต่จะเป็นอย่างไรนั้นเราไปสดับรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
คนเราเนี่ยทุกๆคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองหมด แต่เราต้องมองหาคุณค่าตัวเองให้เจอ เราต้องบอกรักตัวเอง ต้องต่อยอดความรักความดีความงามในชีวิตให้เจอ เพราะชีวิตของเรามีค่ามากกว่าที่เราคิด บางคนเนี่ยไม่เห็นคุณค่าของตัวเอง ก็ต่อยอดความคิดตามอารมณ์ที่มากระตุกกระตุ้นแล้วไหลไปในทางที่ก่อให้เกิดความเสื่อม แต่ถ้าบางคนเห็นคุณค่าของชีวิต เห็นคุณค่าของกายของจิตของตัวเอง เขาจะเรียนรู้ที่จะบอกรักชีวิตเป็นด้วยการคิดดีพูดดีทำดี เมื่อเขารู้จักบอกรักชีวิตด้วยการคิดดีพูดดีทำดี คุณค่าของเขาก็จะเกิดขึ้นมากมายมหาศาล องค์หลวงพ่อพุทธทาสท่านสรุปคำสอนของพระพุทธเจ้า ผ่านการใช้ชีวิตให้มีคุณค่าคือ คนเราเกิดมาต้องเป็นคนที่มีความสงบเย็น ก็คือหมายความว่าต้องรู้จักแสวงหาความสุขจากการบอกรักตัวเอง เรียนรู้ตัวเอง ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ ประการที่สอง ชีวิตของเราจะมีคุณค่าเมื่อเรารู้จักทำประโยชน์ เกิดมาหนึ่งชีวิต อย่าให้ความดีหยุดเพียงลำพังที่ตัวเรา แต่เราจงใช้หนึ่งชีวิตของเรา หนึ่งความคิด หนึ่งคำพูด หนึ่งการแสดงออกของเรา ต่อยอดให้เกิดความดีงามแก่ผู้คน ด้วยการแบ่งปัน ด้วยการให้ ด้วยการแสดงความเอื้ออาทร ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น อย่างไม่หยุดยั้ง แล้วเมื่อนั้นความสุข ความดีงาม คุณค่าจะปรากฏแก่เรา และคุณค่าจะปรากฏแก่ผู้คน แก่สังคม แก่โลกใบนี้ด้วย ฉะนั้นเนี่ย เมื่อเราได้ชีวิตมาแล้ว ซึ่งเป็นความลำบากกว่าจะได้มา เราต้องดูแลชีวิตให้ดี เราต้องดูแลชีวิตด้วยความรักความเคารพให้เกียรติชีวิต ด้วยการนำพาชีวิตไปต่อยอดให้เกิดสิ่งดีตาม ด้วยการคิดดีพูดดีทำดี แล้วความดีงามเหล่านี้จะทำให้เราสัมผัสคุณค่าที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ ขอให้ทุกคนกลับมาบอกรักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าตัวเอง แล้วกลับมาใช้ชีวิตอย่างคนที่มีสติ อย่างคนที่ไม่ประมาท อย่างคนที่อยากส่งต่อคุณค่าของชีวิตจากตัวเองไปสู่ผู้คน แล้วหนึ่งชีวิตของเราจะก่อให้เกิด ความหมายที่มากมายมหาศาลแก่ผู้คนแก่โลกใบนี้ตลอดไป
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม หวังว่าทุกท่านจะชอบรายการพุทธปัญญาภิรมย์นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา เรากลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์และอาทิตย์หน้านะคะ ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีแต่ความโชคดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ